สวัสดีจ้าพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว แต่มื้อนี้กรมอุตุบอกว่าพายุใหญ่สิเข้าพี่น้องเอ้ย มืดทุกพื้นที่ เพิ่งจะ 4 โมงแลงจ้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ 4 โมงแลง บ่แม่นโบต้าสิเบิ่งทางนี้ ขี้ฝ้าไหลวืนๆ พี่น้อง เบิ่งตั้งกล้องนิ่งๆ สังเกตดีๆ เด้อ ก้อนขี้ฝ้าแล่นรวยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เหลียวเห็นบ่พี่น้อง เหลียวเห็นบ่ ก้อนขี้ฝ้าแล่นรวยๆ เพราะนั้นกรมอุตุประกาศ พายุจะเข้าสารคาม จะตก ฝนจะตกหนักอยู่จ้า เบิ่งก้อนขี้ฝ้าแล่น ลมก็แฮง ตกมาซุ่มเย็นๆ ตกดีๆ งามๆ เด้อหลวงปู่เด้อ เทวดาก็ได้ ตกซุ่มตกเย็น ก้อนขี้ฝ้าแล่นวุ่นๆ อยู่พุ้นพี่น้อง เราเบิ่งบรรยากาศอยู่ในสวนพุทรา แม่โบต้ากำลังฝังเสา อันไม้ค้ำ ก้อนขี้ฝ้าแล่นเองนี่พี่น้องเบิ่งดีๆ เด้อ ก้อนขี้ฝ้าแล่นวืนๆ ตกดีๆ งามๆ ตกอีหลีคือเพิ่นว่าเด้อ เทวดาเอ้ย ผุ่นทางผุ่นไหลวืนๆๆ พี่น้อง เดี๋ยวซูมออกซูมกัน ก้อนนี้ก้อนบักใหญ่ มืดตึ๊บนี่ 4 โมงแลงเลยนี่ แม่โบต้าตั้งบ่ค่อยได้องศา ก้อนเมฆวิ่งวืนวืนวืนพี่น้องเอ้ย เขาก็รอ พุทราก็รอฝน ถ้าฝนตกปล่อยๆ ทุกมื้อ พุทราก็สิออกดอกดีนำเลยค่ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ ถ้ามีแต่บ่มีฝน มีแต่แดด เพิ่นก็สิดอกบ่ค่อยม่วนปานใด คนในสวนก็ถ้าฟ้าถ้าฝน เขาก็งาม เขาเขียวถ้าฝนรอยืดอย่างดีพี่น้องเอ้ย เพิ่น อันแต่ตามองด้วยตาเปล่าเพิ่นสิแบบว่า ก้อนขี้ฝ้าเพิ่นจะแล่นนี่พี่น้อง ลมพัดบึนๆ ตกดีๆ งามๆ ให้ลูกหลานแล้วเวียกแล้วงานกันเด้อ ตกยามเข้าบ้านเข้าซองแล้ว บรรยากาศทางโตเมืองสารคาม บึมๆ ปะแจมเป็นจั่งใดน้อ ทางบ้านปะแจมพุ้นล่ะ นาเชือก นาเชือก ทางนาเชือก ทางบรบือนี่ ทางนี้ ทางบ้านปะแจมอยู่ทางพี้ล่ะ แม่นถล่มไปน้อ นี่ ดูมุม 350 360 องศา ในสวนพุทรา เอาบรรยากาศยามมื้อแลง เพิ่นว่าฝนสิตกแฮงมื้อนี้พี่น้อง เราเบิ่ง คลุมไปเบิดแล้ว ว่าสิตกแท้บ่ บรรยากาศ อันนี้ไฮ่นาข้าวเจ้าพี่น้อง เขียวตึ๊บ เขียวตึ๊บ ยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่นจักเม็ด ใส่ปุ๋ยจักเม็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าน้ำในสวนพุทราแม่โบต้านี่เป็นน้ำขี้งัว ขี้งัว ขี้ในคอกงัวนะ ตกเพิ่นก็สิไหลไปทางนี้ล่ะ แต่ว่า มันก็สิมีส่วนอยู่หรือเปล่าบ่แน่ใจ เพราะอันนี้เขียวแบบเขียวเหมือนใส่ปุ๋ยอะ ปุ๋ยยูเรีย แต่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นี่เอาบรรยากาศ 360 องศา สวนพุทราแม่โบต้ามาฝากพี่น้อง ก้อนขี้ฝาไหลวืนวืนวืนพี่น้องเอ้ย ตกดีๆงามๆ ชาวไร่ชาวนาก็ถ่าแต่ฟ้าแต่ฝนละพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนดี หยังผักจางด่างหนาในสวน ข้าวน้ำซ้ำปลาก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง ไหลวืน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  ให้ดีๆงามๆเด้อหลวงปู่เอ้ย ก้อนเมฆไหลพี่น้องเห็นบ่ แม่โบต้าบ่ได้เอากล้องมาตั้งบรรยากาศ สำหรับพี่น้องคนใดที่ทักถามเข้ามาเด้อจ้า เรื่องพุทรา กิ่งพันธุ์พุทรา สอบถามเข้ามา แม่โบต้าปักหมุดเบอร์ไว้แล้ว สนใจสั่งต้นพันธุ์พุทราสามรสแสงทอง แม่โบต้าแนะนำแต่อันแสงทองนี่ล่ะ ก็ต้นอื่นก็ปลูกบ้างนิดหน่อยผสมกันอยู่ในสวนเนาะค่ะ สวนพุทราแม่โบต้ามีต้นพันธุ์พร้อมส่งทั่วประเทศเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็มีส่งทุกวัน ส่งลูกค้าที่ต้องการแบบทำฮั้วทำสวนปลูกพุทราเพิ่ม ปลูกทีเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต บ่ต้องปลูกใหม่จ้ะพี่น้อง ดูแลรักษา บำรุงแหน่ ผลผลิตเพิ่นก็สิดีไปเอง ก็ตามดินฟ้าอากาศเนาะค่ะ ทุกอย่างมีโรคมีภัยหมด อยู่ที่ว่าเราจะดูแลรักษาได้ส่ำใด ป้องกัน แล้วก็บำรุงดูแลรักษา บำรุงป้องกัน ให้ออกผลผลิต ไปไว้ใช้จุนเจือในครอบครัวเนาะ แม่โบต้าเฮ็ดนี่มาปีที่ 4 ถามว่ามีปัญหาไหม มี แต่มันได้รายได้ มันได้กว่าการเฮ็ดนา ได้หลาย พื้นที่ไฮ่นาหม่องนี้เคยเป็นไฮ่นาเฮ็ดข้าวบ่เคยได้ แม่โบต้าเฮ็ดได้ คนเฮ็ดนาบ่เป็นก็คือมาปลูกพืชผัก ทุกอย่างมันศึกษาได้จ้ะ บ่ว่าปลูกบ่เป็น ก็เฮาก็แนะนำได้ แนะนำในแบบของเราเนาะ บ่แม่นว่าเฮาเก่ง เฮาเคยปลูกแบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้ เพราะว่าก็มีพ่อคนหลักสูตร คือพ่อเป็งเนาะ พ่อเป็ง พ่อเป็งอุบล ถ้าเอิ้นชื่อเรื่องพุทราต้องว่าพ่อเป็ง เพิ่นแนะนำเฮามา เฮาก็บอกต่อ แต่ว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าเราก็เรียนรู้กันไป ประมาณนี้จ้ะ เพิ่นก็แนะนำทุกอย่างเด้ ตั้งแต่ปลูก รดน้ำยังไง ทำยังไงให้ออกดอก ทำยังไงให้ติดลูก ป้องกันยังไง ก็คือแนะนำทุกอย่าง เฮาก็มีต้นพันธุ์ขาย พ่อเพิ่นก็ใจดีให้มีต้นพันธุ์ขายคือกัน บ่ได้ว่าไปแย่งไปแข่งไปขันกับเพิ่น แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดแบบพอที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ แนะนำ หารายได้ใส่ครอบครัว พอได้ค่าอยู่ค่ากินพี่น้อง บ่ได้ว่าเก่งกว่าไผ บ่ได้ว่าข้อยบอกได้ ข้อยเก่ง ข้อย ฮู้กว่าหมู่ เอาที่พี่น้องสะดวกใจเนาะค่ะ ใครถนัดทางพ่อหรือว่ามีคนขายหลายคนเนาะ แต่ของเฮาก็แบบ หารายได้เสริมในครอบครัวนะ นอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮาก็มาปลูกพุทรา พุทราสามรสแสงทอง ก็ปลูกพวงทองนำแหน่ แล้วก็ปลูกนมสดนำแหน่ โอ้ย ลมเย็นๆ พี่น้อง ลมเย็นโชยๆ เสียดายแม่โบต้าไม่ได้เอากล้อง เอ้ย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็สิตั้งให้เบิ่งประมาณนี้ ทำเสาอีกบ่เกิน 3 เดือนก็สิได้เก็บแล้ว อันพุทราสามรสนี่คือปลูก 3 เดือนพักต้น 3 เดือนเนาะ 6 เดือน เว้าผิด เก็บผลผลิต 6 เดือน พักต้น 6 เดือนเนาะค่ะ ทำเสาทุกปี แต่ละงวดก็แล้วแต่ว่าเฮาได้น้อยได้หลายก็เก็บตามนั้น แม่โบต้าก็ปลูก 3 เดือนออกดอก เพิ่นจะเป็นการเสียบยอดจากอันนี้เนาะ เสียบยอดจากต้นพุทราป่า ปลูก 3 เดือนเพิ่นสิเริ่มออกดอกเลย 6 เดือนติดหน่วย ที่จริงไม่ใช่ 6 เดือนหรอก แค่ 4 เดือนก็สามารถเก็บได้แล้ว เก็บชิมได้แล้ว เพราะว่าลูกค้าของแม่โบต้าที่เพิ่นปลูก เพิ่นซื้อต้นพันธุ์นำเฮาไปเนาะ 3 เดือนออกดอก ถ้าออกดอกมีต้นทุน มันสามารถบำรุงดอกบำรุงต้น แต่เฮาก็บ่ได้แนะนำว่าเพิ่นต้องบำรุงเก็บหน่วยเลยเด้อ 3 เดือนแรกให้ปล่อยไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาลูก แต่ว่าลุงเพิ่นอยากฮู้ว่าเฮาเว้าเฮาตั๋วเพิ่นบ่ ออกดอกแล้วสามารถติดลูกได้เลยบ่ เพิ่นบำรุงเลย แต่เฮาอะปลูกปีแรกเฮาก็บ่บำรุงตามสูตรของพ่อที่เฒ่าพ่อเพ็งเพิ่นแนะนำเฮามาเนาะ 3 เดือนเฮาก็บ่ได้เอาลูกเด้ เฮาเก็บลูกตอน 1 ปี แต่ลุงเพิ่นที่เฮาแนะนำเพิ่นก็ว่า 3 เดือนออกดอกแล้วมันสิบ่ติด มันสิติดหน่วยบ่ เพิ่นก็รอบำรุงเลย 4 เดือนลูกเต็มต้นดกจนง่าก่อง ให้พี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปเด้อ ไปย้อนเบิ่งคลิป ซื้อที่ลงทุน ฮู้ว่าปลูกพุทราได้ผล ลงทุนซื้อที่ 200,000 300,000 เพื่อซื้อพันธุ์พุทราแม่โบต้าไป 70 ต้นปลูก ติดลูกเกือบทุกต้น ดก ลูกดกเกือบทุกต้น ติดลูกทุกต้น แต่ว่าไม่ดกทุกต้น แต่ว่าดกบ่ ดกแฮง เพิ่นบำรุงฮอร์โมนสูตรใดบ่าวทง สูตรใดอันนี้ใส่จั่งใดบอก ติดลูกง่าก่อง ได้เก็บขายแล้วรอบหนึ่ง 5 เดือนได้เก็บขาย บ่แม่น 6 เดือนเก็บขายซ้ำ ปีหนึ่งก็ 6 เดือนเพิ่นสิพักประมาณช่วงเดือนที่ 5 เดือนที่ 4 เนาะ เพิ่นสิพักไปหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้ก็ยังมีหน่วยอยู่ หน่วยน้อยกำลังสิเริ่มเก็บได้ ประมาณนี้ค่ะ มีเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังเนาะ ประสบการณ์ตรงโดยที่เราไม่ได้ แต่ของแม่โบต้าสิบ่ได้เก็บ บ่ได้เอาผลตอน 3-4 เดือน แต่ลูกค้าเราที่สั่งต้นพันธุ์พุทราจากเราไป 4 เดือน 5 เดือนได้เก็บขายจ้ะ เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 ได้เก็บขายเลย ดีใจว่าซั่น แบบดีใจที่มันได้ผลจริงที่เราพูดว่าปลูกแล้วติดหน่วยดก ดกแบบเต็มพื้นเลยพี่น้อง ไปเบิ่งในคลิปแม่โบต้าเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แม่โบต้าก็ฝากไว้ก่อน ถ้าผู้ใดสนใจต้นพันธุ์พุทรานะคะ ต้นพันธุ์พุทราอะไร หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ สร้างอาชีพปลูกได้ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต คือบ่ต้องปลูกใหม่ทุกปีเนาะค่ะพี่น้อง สนใจทักมาเด้อ มาเป็นชาวสวนพุทราด้วยกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจกันมาตลอด เป็นกำลังลมใต้ปีกของการทำคลิป ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณมิตรภาพที่แสนดี คำคมของป้าแมวบ่เคยลืมจักเทื่อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ